สวัสดีครับ ผมแทนว่างให้นะครับ อยู่ในช่องสาวอินดีวิธีบ้านนะครับกสิมีความกว้างอยู่อ่า
บ้านหลังนี้นะครับ
สี่เมตรนะครับ ความยาวอ่าห้าเมตรนะครับ กสิมีอยู่หนึ่งห้องนอนครับหนึ่งห้องน้ำครับ เป็นบ้านหลังเล็ก ๆ ครับ ใส่งบประมาณ เจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับ เจ็ดหมื่น บาทช่วงแรกนะครับจะจะเป็นเสาเสาใหม่เนาะครับเนาะเพชรแบบผสมผสานนะครับเพชรแบบ ดี ไอ วาย นะครับ เสาที่สองก็จะเป็นปูนนะครับ ต่อขึ้นไปโดยเหล็กนะครับ เพราะว่าใส่ใส่วัสดุที่มีอยู่นะครับ มาประยุกต์มาประยุกต์เฮ็ดนะครับ เสากลางนะครับข้างประตูนั่นก็สิเป็นเสาเหล็กนะครับ สูงประมาณสี่เมตร ยี่สิบเซนนะครับ นี่แหละครับด้านด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ด้านหลังของตัวบ้านหลังนี้นะครับ อ่าก็จะแบ่งเป็นสองห้องนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ที่เห็นหน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างห้องน้ำครับผม หน้าต่างห้องน้ำฝั่งนี้ก็สิมี อาจจะมีผนังกั้นอยู่ตรงตรงนี้นะครับเนาะ ตรงนี้จะเป็นอ่าหน้าต่างบานสำเร็จครับผม ก็สิบ่ทันฉาบเนาะบ่ทันฉาบนะครับก็สิมี แบ่ง ระหว่างห้องนอนนะครับ กับห้อง อ่า ห้องโถงนะครับห้องโถงเล็ก ๆ นะครับก่อนสิเข้าบ้านนะครับ อ่าประตูบ้านนี่ครับเป็น เอิ้นว่าประตู พี วี ซี นะครับเนาะเป็นประตูบาน พี วี ซี วงกบจะเป็นวงกบ พี วี ซี นะครับ ความความสูงก็อยู่ที่สองเมตรครับ ความกว้างก็สิอยู่ที่แปดสิบ แปดสิบเซนนะครับ ห้องน้ำนะครับเข้ามาเบิ่งข้างในครับ เปิดเข้ามาก็สิมาเจออ่าบานประตูห้องน้ำเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการอ่าใส่พื้นที่ให้ เอิ้นว่า ประหยัดพื้นที่นะครับ การจัดการกับพื้นที่นะครับ เปิดเข้ามาเป็นห้องน้ำนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใส่สอยนะครับ พื้นที่ใส่สอยอ่าเก็บ เสื้อผ้านะครับตรงนี้ในอนาคตก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ช่องทางเล็กๆนะครับ ช่องช่องตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางเดินนะครับ มาเข้าห้องนอนนะครับ ช่องนี้ก็สิกว้างอยู่เมตรหนึ่งครับผมหนึ่งเมตรนะครับ ระหว่างทางเดินใส่สอยนะครับ กับห้องนอนก็สิยกระดับขึ้นมา อ่าสิบ สิบห้าเซนนะครับ ยกระดับขึ้นมาสิบห้าเซน เดี๋ยวเขามาเบิ่งในห้องนะครับ ห้องก็บ่ได้เก็บไว้นะครับเนาะบ่บ่ได้เก็บ ทำความสะอาดไว้นะครับ เขามาก็สิเป็นผนังนะครับ เป็นผนังปูนเปลือยนะครับ ผนังลอบนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นฝาฉาบเรียบนะครับ ข้างล่างนะครับ พื้นนะครับ พื้นก็สิเป็นตอนแรกก็สิเฮ็ดพื้นปูนขัดมันนะครับบ่บ่ได้ปูกระเบื้องนะครับบัดนี้เราก็ใส่แผ่นอ่า กระเบื้องนะครับ กระเบื้องยางหรือว่าแผ่นอ่าแผ่นปูพื้นสำเร็จนะครับ แผ่นลามิเนตครับ เป็นเป็นกระเบื้องลามิเนตนะครับ ซึ่งจะเป็นคลิปล็อกนะครับเราบ่ได้ใส่ปูนนะครับบ่ได้ใส่ปูนบ่ได้ใส่อิหยังนะครับ มาติดคือว่ามันเป็น เป็นคลิปล็อกนะครับ สามารถเอามาวางได้เลยนะครับ โดยเราใส่โฟมนะโฟมแผ่นบางๆมาห่อแล้วก็เราใส่ เราก็ใส่อ่า คลิปล็อกนะครับติดเลยนะครับ เป็นสลักของมันอยู่แล้วนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะครับ เตียงนอน เตียงนอนหกฟุตนะครับ เตียงนอนนี่ก็หัวเตียงนะครับ หัวเตียงค่ะ ดี ไอ วาย เองนะครับ เฮ็ดเอง เฮ็ดเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้อัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ขนุนนะครับ เป็นไม้มงคลพวกไม้ขนุนไม้อ่า ไม้แบบมีบ้านเฮานี่แหละครับ ไม้ขนุนไม้ อย่างไม้ยุ่งไม้ยังไงครับเล็กๆน้อยๆไปนะครับ เตียงก็จะเป็นเตียง ดี ไอ วาย เองนะครับ ใส่ไม้อัดแล้วก็โค้งโค้งไม้นะครับ ไม้จอยนะครับ มาเป็นโค้งแล้วก็ตีด้วยไม้อัดนะครับ แล้วก็ สีติดขอบนะครับ เก็บขอบด้วยอ่า เอิ้นว่าคิ้วนะครับ คิ้วขอบสำเร็จนะครับ ส่วน เตียงนะครับ เตียงก็จะเป็นเตียงหกฟุตนะครับ เตียงหกฟุตนอนได้สองสามคนนะครับ มาเบิ่ง ทางขางนะครับทางขางผนังทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ทางทิศตะวันออกก็จะเป็นหน้าต่างหนึ่งบานนะครับ หน้าต่างหนึ่งบานนะครับ ความกว้างก็สี เมตรหนึ่งนะครับ สูงเมตรยี่สิบนะครับก็จะมีผ้าม่านนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า เป็นหน้าต่างให้กัน แต่ว่าเป็นหน้าต่างที่มันเปิดบ่ได้นะครับ เป็นเป็นกระจกที่ว่าเขาติดกับผนังเลยนะครับบ่สามารถจะเปิดได้นะครับบ่สามารถสิเปิดได้ คือว่า ใส่วงกบใหม่ครับ คือว่ามีกระจกนะครับ กระจกนี่เขามีอยู่แล้วเนาะเขาเขาเก็บสะสมมาแล้วเขาก็เอาไม้นี่ไม้คิ้วนี่แหละครับ มา มาเข่าขอบนะครับ แล้วก็มาตั้งนะครับ แล้วก็ก่ออิฐฉาบนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็น ตรงเล่าประมาณนะครับเล่าประมาณตรงนี้ ความจริงแล้วตรงนี้มันมเป็นที่จับเหล้าประมาณนะครับ มันเป็นสำหรับเอามาเฮ็ดชั้นวางของนะครับ แต่ว่าผมเอามา ดี ไอ วาย เป็นเป็นเหล้าจับประมาณนะครับ ก็ได้คือกันนะครับ เพื่อความบ่น่าเบื่อนะครับ เพราะว่าให้มัน เฮาจับวัสดุที่เฮามีอยู่นะครับ มามาใส่งานนะครับให้มันเป็นประโยชน์นะครับก็สิมีการตกแต่งผนังด้วยภาพ อ่าที่มันเป็นมงคลเนาะภาพเรือใบนะครับ เป็นมงคลคือว่าคนจีนนะครับ เป็นภาพมงคลชนิดหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมแทนทีวังให้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่เขามาติดตามนะครับ ช่อง สาวอินดี้วิถีบ้านนานะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ เจ้าของช่องได้ด้วยครับผมครับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย